สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนปนเล่น by ครูเบสสึ and ครูส้มจี๊ด กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา จุดประสงค์ที่นักเรียนจะได้รับความรู้ในวันนี้ก็คือ 1. นักเรียนสามารถอธิบายระบุความสำคัญและปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างถูกต้อง 2. นักเรียนจำแนกวิเคราะห์ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพที่กำหนดให้ได้อย่างถูกต้องค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ในเนื้อหาวันนี้ครูมีเกมจับคู่ภาพมาให้นักเรียนได้ทายกัน ลองมาดูว่าภาพที่อยู่แผ่นป้ายนี้คืออะไรกันดีกว่า จะรู้สึกว่าเป็น ถังขยะแต่ละสีใช่ไหมเอ่ย นักเรียนจำไว้นะคะว่าถังขยะแต่ละสีนี้อยู่ตรงไหนกันบ้าง แล้วเรามาจับคู่ภาพกันเลยดีกว่า คราวนี้เรามาทายกันดีกว่า นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย มาดูแผ่นป้ายที่1ถังขยะสีน้ำเงิน นักเรียนลองทายซิอยู่ที่ไหน อยู่แผ่นป้ายที่3หรือเปล่า ถูกต้อง คราวนี้เรามาดูแผ่นป้ายสุดท้ายกันบ้าง เป็นถังขยะสีเหลือง นักเรียนคิดว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรง นี้หรือเปล่าคะ แผ่นป้ายที่5ถูกต้องค่ะ คราวนี้เหลือคู่สุดท้ายและก็เป็นถังขยะสีเขียว มีใครทายถูกทั้งหมดบ้างเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ อ้าว คราวนี้เป็นถังขยะสีสีบ้างแล้วค่ะ มีสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน นักเรียนลองทายซิวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ยังคิดไม่ออกใช่ไหม เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเกิดอะไรกันขึ้น เอ๊ะ มีขยะลอยอยู่บน ถังขยะขึ้นมา มีขวดน้ำ หนังสือพิมพ์ และถุงพลาสติก นักเรียนพอทราบกันไหมเอ่ยว่าขยะทั้ง3ชนิดนี้เราจะทิ้งที่ถังขยะสีอะไรกันบ้าง เริ่มที่ขวดน้ำกันเลยดีกว่าว่า ทิ้งที่ถังขยะสีไหน ลองทายกันดูสิคะ ขวดน้ำนี้น่าจะทิ้งถังขยะสีเหลือง ครูว่าสีเหลืองนี้เป็นสัญลักษณ์เหมือนคล้ายกับรีไซเคิล ถูกต้อง มีใครทายถูกเหมือนกันเอ่ย คราวนี้ถุงพลาสติกบ้าง ถุงพลาสติก สามารถ รีไซเคิลได้ไหม ครูว่ารีไซเคิลได้ เอ๊ะ ทำไมทิ้งสีน้ำเงินล่ะ อาจจะ เลอะเปื้อน อาจจะไปทิ้งสีน้ำเงินก็ได้ คราวนี้มาดูหนังสือพิมพ์กันบ้าง ครูว่าก็สามารถรีไซเคิลได้ ครูก็ว่า น่าจะทิ้งสี เหลือง ถูกต้อง มีใครทายถูกทั้งหมดมั้งเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูมีขยะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วเป็นกล่องโฟม ใบไม้ และเหมือนจะเป็นยาฆ่าแมลงสารเคมีนะคะนักเรียนคิดว่าทิ้งที่ถังขยะ ที่ใบสีอะไรกันบ้างคะเริ่มที่กล่องโฟมดีกว่า กล่องโฟมทิ้งที่ไหน น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะคล้ายๆกับถุงพลาสติกเมื่อกี้ เพราะว่าอะไรมันย่อยสลายยากแต่การทิ้งจะคล้ายๆกับสีเหลืองใช่ไหมคะแต่สีเหลืองสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ถูกต้อง คราวนี้ใบไม้ล่ะใบไม้เป็นสิ่งที่ย่อยสลายได้ง่ายน่าจะทิ้งสีเขียว คราวนี้ ยาฆ่าแมลงล่ะ เป็นสิ่งที่อันตรายไหมถ้าอันตรายเราจะทิ้งสีไหนเอ่ยสีแดงนั่นเอง มีใครพอทายถูกทั้ง6แผ่นป้ายบ้างไหมคะเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นักเรียนจะเรียนเกี่ยวกับ เรื่อง การคัดแยกขยะนั่นเองและประเภทของ ถังขยะ มีใครพอทราบไหมว่าถังขยะแต่ละสีนี้ทิ้งขยะชนิดอะไรบ้างแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนยังพอ ไม่เข้าใจว่าถังขยะแต่ละสีทิ้งอย่างไรกันบ้างใช่ไหมคะคราวนี้เรามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเนื้อหาการคัดแยกขยะและประเภทของถังขยะกันเลยดีกว่าค่ะ ความสำคัญของการคัดแยกขยะก็คือเป็นวิธีการหนึ่งในกระบวนการลดปริมาณขยะมูลฝอยซึ่งเป็นตัวการของ ปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเช่นอะไรบ้างคะเช่นมลพิษทางอากาศ มลพิษทางดินมลพิษทางน้ำเป็นต้นขยะมูลฝอยที่เกิดจากการละเลยการคัดแยกขยะในชีวิตประจำวันของเราเป็นห่วงโซ่หนึ่งที่นำพาให้คุณภาพสิ่งแวดล้อมทั้งสุขภาพทางกายและสุขภาพทางจิตใจในชีวิตนั้นแย่ลงนั่นเองอันนี้คือความสำคัญของการคัดแยกขยะนะคะ ถังขยะรีไซเคิลใบที่1นะคะเดี๋ยวนักเรียนจดลงในสมุดนะคะ ถังขยะรีไซเคิลนี้เราจะทิ้งอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลย ถังขยะที่1นะคะถังขยะสีเหลืองหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถังขยะรีไซเคิลสัญลักษณ์เขาจะเป็นลูกศร3ลูกศรวน กันมาใช่ไหมคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ถ้านักเรียนจำถังสีได้นักเรียนก็ต้องจำสัญลักษณ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าบางสถานที่ถังสีอาจจะไม่ใช่สีเหลืองแต่เราต้องจำสัญลักษณ์ของรีไซเคิลให้ได้นะคะ ขยะ รีไซเคิลก็คือขยะที่สามารถนำไปแปรรูปใช้ใหม่ได้ด้วยกระบวนการรีไซเคิลเช่นแก้วกระดาษพลาสติก อันนี้แหละที่ครูบอกว่าจะคล้ายกับถังขยะสีน้ำเงินใช่ไหมคะ การทิ้งขยะของชนิดนี้ก็คือขยะนี้จะไม่เลอะเปื้อน สภาพจะสมบูรณ์ เราจะทิ้งขยะชนิดนี้ลงในถังสีเหลืองนั่นเอง ทิ้งใส่เรียบร้อยเลยค่ะ คราวนี้มาดูถังขยะที่2ถังขยะสีน้ำเงินหรือถังขยะทั่วไป ถังขยะที่2นะคะ ถังขยะสีน้ำเงินหรือขยะทั่วไปคือขยะที่ย่อยสลายยาก ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น กล่องโฟม พลาสติกใส่อาหารเป็นต้น เราจะเห็นว่า ถังขยะสีน้ำเงินนี้นอกจากย่อยสลายยากแล้ว ใช้ในการย่อยเป็นเวลาร้อยๆปีแล้ว เช่น กล่องโฟม ถุงพลาสติกแล้ว สิ่งสำคัญที่แตกต่างจากรีไซเคิลก็คือมีการเลอะเปื้อน สภาพของขยะเนี่ยไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่าง เราทิ้งขยะลงไปเลย เรามาดูถังขยะที่2จะมีหลายชื่อหน่อยนะคะ ถังขยะที่3จะเป็นถังขยะสีเขียว คือขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก ถังขยะที่3นี้จะเป็นถังขยะสีเขียวหรือขยะอินทรีย์ ขยะเปียกเนี่ยก็คือขยะที่ย่อยสลายง่ายตามธรรมชาติ เช่นเศษผัก เศษอาหาร เปลือกผลไม้ ซากพืชซากสัตว์ หรือมูลสัตว์นั่นเอง เราจะเห็นว่าแตกต่างจากอันอื่นๆ ถังขยะสีเหลืองและถังขยะสีน้ำเงินใช่ไหมคะ จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ขยะพวกนี้จะย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ เช่น ใบไม้กิ่งไม้ใบหญ้า ซากพืชซากสัตว์ หรือมูลสัตว์ต่างๆ จะย่อยสลายเองไปตามธรรมชาติ จะแตกต่างจากถังขยะสีน้ำเงินที่ย่อยสลายยากนั่นเอง อันนี้เราจะเห็นได้ตามทั่วไปตาม สวนสาธารณะ โรงครัวนั่นเองใช่ไหมคะ ที่เห็นบ่อยๆเราทิ้งลงไปถังขยะสีเขียวกันเลย สุดท้ายแล้วถังขยะสีแดงหรือถังขยะอันตราย 4 ถังขยะสีแดงหรือขยะอันตรายคือขยะที่มีองค์ประกอบของสารเคมีอันตราย เช่นถ่านไฟฉายหลอดไฟทินเนอร์เป็นต้น ถังขยะสีแดงนี้จะส่วนใหญ่แล้วทิ้งขยะที่มีอันตรายที่มีสารเคมีปนเปื้อน รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เศษแก้วเศษกระเบื้องนั่นเองนะคะ ถังขยะสีนี้จะมีสัญลักษณ์ก็คือรูปหัวกะโหลกนั่นเอง เราทิ้งลงไปเลย คราวนี้ครูมีเกมให้นักเรียนมาทาย กันว่า นักเรียนเห็นขยะไปขยะชนิดใดแล้วจะทิ้งที่ถังขยะสีอะไร พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลย ภาพที่1เราจะเปิดที่ไหนเดินดีคะ เปิดแผ่นป้ายที่5รู้สึกว่าจะเป็นผัก กล้วย อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศเปิดอีกหนึ่งแผ่นป้ายไหมคะ สี หมายเลข4นักเรียนพอทราบไหมคะว่าอันนี้แหละครูว่าน่าจะเป็นเศษอาหารจะทิ้งที่ถังขยะสีอะไร ถังขยะสี เขียวนั่นเอง เรามาดูแผ่นภาพที่2เราเปิด หมายเลข5ครูว่าน่าจะเป็นกล่องโฟมเปิดอีกหนึ่งแผ่นป้ายดีกว่าค่ะ แผ่นโฟมแน่นอนกล่องโฟมถ้วยโฟมทิ้งที่ถังขยะสีอะไรเอ่ย ถังขยะสีน้ำเงินนั่นเอง เราถ่ายไปพร้อมๆกันนะคะ แผ่นป้ายที่3หรือภาพที่3เปิดหมายเลข7บ้างเอ๊ะพอทายออกไหมยังนะครูว่าเปิดหมายเลข4พอทายออกไหมคะว่าน่าจะเป็นถ่านไฟนั่นเองถ่านไฟฉายก็ได้หรือถ่านที่เราใส่ตาม อุปกรณ์ที่เป็น อย่างเช่นนาฬิกาใช่ไหมคะของเล่น ถ่านพวกนี้แหละ เราจะทิ้งถังขยะสีอะไรถ้ามันหมดสภาพแล้ว ทิ้งที่ถังขยะสี แดงนั่นเอง มาดูแผ่นภาพที่4กันบ้าง เปิดแผ่นป้ายที่2 TOA TOA น่าจะเป็น เกี่ยวกับสี ใช่ไหมคะสีทาบ้าน ลองเปิดแผ่นป้ายที่5น่าจะเป็นสีทาบ้านแล้วแหละถ้าสีทาบ้าน หมดสภาพแล้วหรือ ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้ที่ถังขยะสีอะไร สี แดงนั่นเอง แผ่นภาพที่5กันเลยดีกว่า เปิดหมายเลข6เอ๊ะน่าจะเป็นขวดน้ำนะเราคุ้นๆกันไหมเดี๋ยวเปิดอีกหมายเลข5น่าจะเป็นขวดน้ำแล้วล่ะขวดน้ำพวกนี้อยู่ในสภาพดี สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมคะถ้าใช้ใหม่ได้เราจะทิ้งถังขยะสี เหลืองนั่นเอง เรามาดูแผ่นภาพที่6เอ๊ะเหมือนเศษอาหารเป็นเศษผลไม้เราจะทิ้งที่ถังขยะสีไหนเอ่ยง่ายใช่ไหมคะเพราะย่อยสลายเองได้ ทิ้งถังขยะสีเขียวนั่นเอง แผ่นภาพที่7กันบ้างเราเปิดแผ่นภาพที่5ดีกว่า เอ๊ะรู้สึกคุ้นๆไหมคะเหมือนจะเป็นสิ่งที่เราซื้อมารับประทานใช่ไหมจะเป็นถุงแกง ถุงพลาสติกใส่แกงแล้วมันเปอะเลอะเปื้อนนักเรียนจะทิ้งที่ถังขยะสีอะไรเอ่ยคะ ถังขยะสีน้ำเงินนั่นเอง มาดูแผ่นภาพที่ 8 กันบ้าง เราจะเปิดแผ่นป้ายที่ไหนกันดีคะ เปิดแผ่นภาพที่ 5 เอ๊ะ น่าจะเป็นแก้วน้ำหรือเปล่า มาเปิดอีกหนึ่งแผ่นป้ายดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นแก้วน้ำ นักเรียนคิดว่าแก้วน้ำทิ้งที่ถังขยะสีอะไรเอ่ยคะ ถังขยะสี เหลืองนั่นเอง เพราะว่าสภาพยังดีใช่ไหมคะ สามารถนำมา ประดิษฐ์หรือทำสิ่งต่างๆ อย่างเป็นเสื้อผ้าก็ได้ใช้ในกระบวนการ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ หรือประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ มาดูแผนภาพที่ 9 กันดีกว่าค่ะ เปิดแผนภาพที่ 6 กันบ้าง ทายถูกไหม ครูยังว่ายังมองไม่ออก เปิดอีกหนึ่งแผ่นป้าย อีกหนึ่งไหมคะ น่าจะเป็นกล่อง ถ้ากล่องอยู่ในสภาพดีอย่างนี้ เราจะทิ้งที่ไหนกันคะ ทิ้งที่ ถังขยะสีเหลืองนั่นเอง เรามาดูแผนภาพที่ 10 กันบ้าง เปิดแผนภาพที่ 5 กันดีกว่า เอ๊ะ รู้สึกจะเป็นดินใช่ไหม เป็นมูลสัตว์หรือเปล่า ถ้าเป็นมูลสัตว์หรือเป็นดิน ทิ้งที่ถังขยะสีอะไรเอ่ยคะ ถังขยะสีเขียวนั่นเอง ผ่านไปแล้ว 10 ภาพ มีใครทายถูกทั้งหมดพร้อมครูเหมือนกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะทุกคน แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าถังขยะแต่ละประเภทนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 ชนิดด้วยกันก็คือถังขยะสี เหลืองก็คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ถังขยะสีน้ำเงินคือขยะที่ย่อยสลายยาก ถังขยะสีเขียวคือขยะที่ย่อยสลายง่ายตามธรรมชาติ และถังขยะสีแดงคือขยะอันตรายนั่นเอง คราวนี้เรามาดูวิธีป้องกัน และการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้มันดียิ่งขึ้น นอกจากการคัดแยกขยะแล้ว เราจะทำอย่างไรกันบ้าง การกำจัดขยะมูลฝอยให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ การกำจัดขยะมูลฝอยโดยแนวคิด 5R ด้วยกัน เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละ R นี้มีวิธีการลดขยะมูลฝอยอย่างไรกันบ้าง มาดู R ที่ 1 ก็คือ reduce reduce ก็คือการลดอะไรล่ะ ลดปริมาณของขยะมูลฝอยที่อาจเกิดขึ้น เช่น เราใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก แล้วก็ลดปริมาณถุงพลาสติกลงนั่นเอง อันนี้คือวิธีแรกนะคะ วิธีที่2 R ที่ 2 ก็คือ reuse reuse ก็คือการนำขยะมูลฝอย เศษวัสดุมาใช้ใหม่อีกครั้ง หรือการใช้ซ้ำ เช่น แก้วน้ำนักเรียนแก้วน้ำในสภาพดี แต่นักเรียนอยากนำกลับมาใช้ซ้ำอาจจะวางพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆก็ได้ หรือกระดาษที่เราใช้ไปแล้ว1หน้า อีก1หน้าเป็นกระดาษที่ว่างเปล่า เราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้งนั่นเอง R ที่ 3 ก็คือ repair repair ก็คือการซ่อมแซมแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้ต่อไปได้ อย่างเช่น จักรยาน จักรยานถ้ามันพังใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นขยะได้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราคิดที่จะซ่อมแซม ให้สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง ซ่อมแซมอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ เราก็เรียกว่าการซ่อมแซมขยะพวกนี้ให้กลับมาใช้ได้งานต่ออีกครั้งหนึ่ง อาจจะอยู่ยืดเวลาการใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่ง อาจจะไม่ได้คงทนถาวร แต่เราก็จะ ช่วยลดปริมาณขยะได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดู R ที่ 4 Reject Reject คือการหลีกเลี่ยงนั่นเอง การใช้วัสดุที่ทำลายยากหรือก่อให้เกิดมลพิษ เช่น กล่องโฟมใช่ไหมคะ เป็นขยะที่ย่อยสลาย ยากมากๆ ดังนั้นเราจะลดปริมาณกล่องโฟม เราจึงหลีกเลี่ยงที่ใช้โฟม ก็คือมาใช้กล่องข้าวในการรับประทานอาหาร อย่างเช่นหนูจะไปซื้ออะไร แล้วแต่ที่เป็นอาหาร หนูพก กล่องโฟมปิ่นโตได้ไหมกล่องโฟมไม่ได้ถูกไหมคะ พกกล่องข้าวและปิ่นโตไปตามร้านอาหารแล้วให้เขาใส่ที่กล่องข้าวและปิ่นโตของเราแทน นี่ก็เป็นการหลีกเลี่ยงการใช้กล่องโฟมนั่นเอง หรือหลีกเลี่ยงการเกิดมลพิษทางอากาศ อย่างเช่น ลดปริมาณในการขับรถ มาเปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานแทนในสถานที่ที่เราเดินทางไปใกล้ๆนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดู R ที่ 5 Recycle Recycle ก็คือการแปรสภาพหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยผ่านกระบวนการผลิตใหม่อีกครั้ง อย่างเช่นขยะที่เราทิ้งไปแล้วอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ อย่างเช่นขวดน้ำเนี่ยเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งด้วยกระบวนการการผลิตนั่นเอง ให้เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ให้ดูมีความสร้างสรรค์เกิดขึ้น อย่างเช่น มาทำกล่องดินสอ มาทำกระถางเป็นต้น เราสามารถทำแก้วน้ำขวดน้ำหรือสิ่งต่างๆเนี่ยได้ตั้งหลายอย่างใช่ไหมคะ อย่างเช่นที่ตอนนี้เขานำพลาสติกต่างๆเนี่ย มาเป็นไงคะ มาผลิตเป็นเสื้อผ้าต่างๆ อันนี้แหละเขาเรียกว่ากระบวนการรีไซเคิลนะคะ กระบวนการนำกลับมาใช้ใหม่ ด้วยความคิดที่สร้างสรรค์นั่นเองนะคะ 5R ก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นการกำจัดขยะมูลฝอยที่ลดปริมาณขยะบนโลกเราได้มากมายเลยทีเดียว วันนี้ครูก็มีการบ้านให้นักเรียน การบ้านง่ายๆค่ะ ให้นักเรียนเข้าไปในเกม โดยให้นักเรียนเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวครูจะมี QR code ให้ เกมการคัดแยกขยะให้นักเรียนเล่นเกมพร้อมแคปหน้าจอบอกคะแนนที่ได้แล้วนำภาพที่แคปนี้ส่งในแชทช่อง อาจจะเป็นทางไลน์หรือทาง Facebook ของนักเรียนก็ได้นะคะ ของครูเบสนั่นเอง นี่ QR code นะคะ คราวนี้นักเรียนจะเล่นเกมอย่างไรกันบ้าง ก็คือเกมนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการขับเครื่องบิน นักเรียนกดเข้าไปเล่นแล้ว นักเรียนก็จะขับเครื่องบิน ไปในตามถังขยะสีต่างๆ โดยนักเรียนดูคำถามว่า อย่างเช่น นมโรงเรียน นักเรียนจะทิ้งที่ขยะสีอะไร ถ้านักเรียนตอบถูกจะขึ้นเครื่องหมายว่าถูกต้อง ถ้านักเรียนตอบผิดจะขึ้นเครื่องหมายว่าผิดนั่นเอง กากบาท เกมนี้นักเรียนจะมีทั้งหมด 5 ชีวิตด้วยกัน มีทั้งหมด 15 ข้อนะคะ 5 ชีวิตใช้เวลา 10 นาที ถ้าใครตอบได้เร็วที่สุดก็จะขึ้นเป็นอันดับต้นๆนะคะ ถ้าใครตอบช้าเป็นไงคะ ตอบช้าก็อาจจะหมดเวลาก็ได้ หรือใครตอบผิดไปชนก้อนเมฆที่ผิดถังขยะผิดก็จะเสียชีวิตในเกมไปเรื่อยๆนะคะ การบ้านง่ายไหมคะ ถ้าง่ายแล้วสแกน QR code อันนี้เข้าไปในเกมแล้วก็ตอบคำถาม เป็นการวัดความรู้ทบทวนว่านักเรียนสามารถแยกขยะได้ถูกต้องหรือไม่ เมื่อนักเรียนตอบครบแล้วเรียบร้อยนี่จะขึ้นคำว่า leaderboard นั่นเอง นักเรียนเข้าไปพิมพ์ชื่อของตัวเองเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ครูจะได้รู้ว่านักเรียนนี้เล่นเกมแล้วมีชื่ออะไรบ้าง ได้คะแนนเท่าไหร่ ได้เวลาเท่าไหร่นะคะ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อยแล้ว ง่ายกันไหมเอ่ย ถ้าง่ายแล้วสแกน QR code เข้าไปเล่นเกมในการบ้านครูได้เลยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เดี๋ยวพบกันใหม่ในคาบถัดไป วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน